มาเรื่องแล้วครับพี่น้อง งานนี้ต้องบอกว่ากำตามทันแบบติดจรวด ล่าสุดมีปรากฏการณ์แท็กทีมถล่มระหว่างไทยกับเกาหลีใต้ ในขณะที่ไทยกำลังรบจัดการกัมพูชาในสนามรบ ทางฝั่งเกาหลีก็ไม่น้อยหน้าครับ 37 องค์กรภาคประชาสังคม ลุกฮือขึ้นมาจี้รัฐบาลให้กวาดล้างแรงงานกัมพูชาออกจากประเทศ เพราะอะไร เพราะความแค้นเรื่องสแกมเมอร์ที่ฆ่านักศึกษาเกาหลีไงครับ งานนี้กัมพูชาโดนหายนะสองเด้ง ทั้งถูกไทยทุบด้วยปืน และถูกเกาหลีทุบด้วยเศรษฐกิจ เบื้องหลังการผนึกกำลังของสองชาติมหาอำนาจอาเซียนและเอเชียนี้เป็นยังไง เดี๋ยวคลิปนี้สันติจะมาเล่าให้ฟังครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน 4 ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิตสร้างเสเมนอย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อ2นะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้างเสร็จไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ3นะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add ไลน์มาได้ที่ @kimpropertylive นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Property Expert Live ที่จะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ถ้าคุณรักอสังหาเราคือเพื่อนกัน พบกับผมสันติ เป็นพนักงานใหม่ของ Kim Property และเป็นลูกน้องอาจารย์ปุง ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาชวนคุยเรื่อง พลังแห่งมิตรภาพที่เกิดจากศัตรูคนเดียวกันครับ บอกเลยว่างานนี้มีคนเจ็บหนัก พี่น้องครับ สุภาษิตที่ว่าศัตรูของศัตรูคือมิตร วันนี้มันเป็นจริงแล้วครับ ไทยกับเกาหลีใต้ เรามีจุดเชื่อมโยงกันอย่างหนึ่งที่ไม่น่าเชื่อ นั่นคือเราต่างเป็นเหยื่อของระบอบฮุนเซนครับ ไทยโดนยิงใส่บ้านเรือน เกาหลีโดนหลอกไปฆ่าเรียกค่าไถ่ความเจ็บปวดนี่แหละครับ ที่ทำให้สองชาติหันมาจับมือกันแน่นปึก การที่เกาหลีมอบเงิน 15 ล้านให้ไทยเมื่อวันก่อน มันไม่ใช่แค่เรื่องมนุษยธรรม แต่มันคือการส่งสัญญาณว่า ลุยเลยเพื่อน พี่สนับสนุนเต็มที่ เพราะเขารู้ดีว่าการคุยดีๆ กับคนพาลอย่างฮุนเซน มันไม่รู้เรื่องหรอกครับ ต้องใช้ไม้แข็งเท่านั้น และไม้แข็งของเกาหลีนี่แสบซวงมากครับ ล่าสุด 37 องค์กรภาคประชาสังคมของเกาหลี รวมตัวประท้วงหน้าสถานทูตกัมพูชา เขาไม่ได้มาถือป้ายเฉยๆนะครับ แต่เขาเรียกร้องให้รัฐบาลเกาหลี ตัดความช่วยเหลือ และกวาดล้างแรงงานผิดกฎหมายชาวกัมพูชา พี่น้องรู้ไหมครับว่ามีแรงงานกัมพูชาในเกาหลีกี่คน 50,000 คนครับ ลองคิดดูสิครับ ถ้าคน 50,000 คนนี้ถูกจับใส่เครื่องบินส่งกลับพนมเปญพร้อมกัน ฮุนเซนจะเอาเงินที่ไหนมาเลี้ยง จะเอางานที่ไหนให้ทำ เงินส่งกลับประเทศหายวับไปกับปา นี่คือการตัดท่อน้ำเลี้ยงที่โหดกว่าระเบิด F-16 อีกครับ เศรษฐกิจกัมพูชาที่พังอยู่แล้ว งานนี้เตรียมดับสนิทได้เลยครับ เรื่องแรงงานกัมพูชา 50,000 คนในเกาหลีเนี่ย มันคือเรื่องความเป็นความตายของเศรษฐกิจกัมพูชาเลยนะครับ เพราะแรงงานเหล่านี้ส่งเงินกลับบ้านปีละหลายหมื่นล้านบาท เป็นเงินสกุลแข็งที่ช่วยพยุงค่าเงินเรียวไม่ให้ล่มสลาย ถ้าเกาหลีส่งกลับหมด หมู่บ้านในชนบทของกัมพูชาจะอดตายทันทีครับ ไม่มีเงินผ่อนรถไถ ไม่มีเงินส่งลูกเรียน นี่คือการบีบกล่องดวงใจที่ทำให้ฮุนเซนต้องดิ้นพล่าน ยิ่งกว่าโดนปืนใหญ่ยิงใส่ทำเนียบครับ
เจาะลึกที่มาของ 37 องค์กรนี้หน่อยครับ เขาไม่ใช่กลุ่มจัดตั้งลอยๆนะครับ แต่เป็นการรวมตัวของกลุ่มเหยื่ออาชญากรรมไซเบอร์ และสมาคมพ่อแม่ผู้สูญเสียในเกาหลีใต้ครับ พวกเขาเก็บความแค้นมานานที่ลูกหลานถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชาหลอกไปทำงาน แล้วกักขังทำร้าย พอเห็นไทยลุกขึ้นสู้ ไฟแค้นมันเลยปะทุครับ การประท้วงครั้งนี้จึงทรงพลังมาก เพราะมันขับเคลื่อนด้วยน้ำตาและความเจ็บปวด รัฐบาลเกาหลีไม่มีทางเมินเฉยต่อเสียงของประชาชนกลุ่มนี้ได้แน่นอนครับ แล้วถามว่าทำไมคนเกาหลีถึงโกรธขนาดนี้ ส่วนหนึ่งก็เพราะความฉลาดน้อยของ IO กัมพูชาเนี่ยแหละครับ แทนที่จะสงบปากสงบคำ ดันไปรุมด่าสื่อยักษ์ใหญ่อย่าง SBS ของเกาหลีว่าเป็นสื่อสุนัข เพราะเขาเสนอข่าวเข้าข้างไทย โอ้โห คิดผิดคิดใหม่ได้นะครับ คนเกาหลีเขาชาตินิยมแรงมากนะครับ ใครมาด่าสื่อเขาเท่ากับด่าคนทั้งชาติ พฤติกรรมนี้เลยเหมือนการราดน้ำมันเข้ากองไฟครับ ผลักให้คนเกาหลีทั้งประเทศหันมาเชียร์ไทยแบบ100%หาเรื่องใส่ตัวแท้ๆ ความผิดพลาดเรื่องการด่าสื่อ SBS เนี่ย มันไปปลุกยักษ์หลับอย่างเนติซินเกาหลีเข้าเต็มๆครับ ปกติชาวเน็ตเกาหลีขึ้นชื่อเรื่องความดุเดือดอยู่แล้ว ใครทำผิดนี่ขุดยับยันโคตรเหง้า ตอนนี้ในบอร์ดโซเชียลเกาหลี มีการขุดประวัติผู้นำกัมพูชา ขุดเรื่องการค้ามนุษย์ และติดแฮชแท็กบอยคอตกัมโบเดียกันสนั่นหวั่นไหว จากเดิมที่คนเกาหลีอาจจะแค่ไม่ชอบ ตอนนี้กลายเป็นเกลียดเข้ากระดูกดำครับ แบรนด์สินค้าเกาหลีต่างๆ เริ่มถอดโฆษณาออกจากกัมพูชา เพราะกลัวโดนแบน นี่คือหายนะของซอฟต์พาวเวอร์กัมพูชาที่กู้ไม่กลับแล้วครับ สรุปภาพรวมสถานการณ์ตอนนี้นะครับ มันคือยุทธการ 2 ประสานที่สมบูรณ์แบบที่สุดครับ 1. ไทยใช้กำลังทหาร F-16 และปืนใหญ่ทุบหัวฮุนเซนในสนามรบ ให้มึนให้ไปไม่เป็น 2. เกาหลีใช้มาตรการเศรษฐกิจ ตัดความช่วยเหลือ ส่งกลับแรงงาน ตัดขาฮุนเซนไม่ให้เดินต่อได้ โดนทั้งขึ้นทั้งล่องแบบนี้ กัมพูชาไม่มีทางรอดครับ มหาอำนาจอย่างจีนหรืออเมริกาก็ไม่ช่วย เพราะเห็นแล้วว่าโดนรุมกินโต๊ะขนาดนี้ ขืนเข้าไปช่วยก็เจ็บตัวเปล่าครับ ฮุนเซนตอนนี้โดดเดี่ยวสุดๆครับ
นอกจากแรงงาน สิ่งที่ตามมาคือ ทุนเกาหลีเตรียมเก็บกระเป๋าครับ บริษัทเกาหลีที่เคยมีโรงงานในพนมเปญตอนนี้เขามองว่ากัมพูชาเป็น High Risk Zone หรือพื้นที่เสี่ยงสูง ทั้งจากสงครามและภาพลักษณ์ประเทศอาชญากร เขาไม่เสี่ยงหรอกครับ มีข่าววงในว่าทุนยักษ์ใหญ่หลายเจ้า เตรียมย้ายฐานการผลิตมาที่ไทยและเวียดนามแทน เพราะปลอดภัยกว่าและกฎหมายศักดิ์สิทธิ์กว่า ไทยเราเตรียมรับส้มหล่นลูกใหญ่ได้เลยครับ งานนี้รวยเละ บทเรียนราคาแพงที่ฮุนเซนได้รับครั้งนี้คืออย่าแย่เสือหลับครับ ไทยและเกาหลีเป็นชาติที่รักสงบ แต่ถ้าใครมารังแกประชาชนของเรา เราสู้ยิบตาครับ และเราสู้แบบมีชั้นเชิงด้วย ตอนนี้ฮุนเซนต้องเตรียมรับแรงงาน 50,000 คนกลับบ้านแล้วครับ และเตรียมคำตอบไว้ตอบพวกเขาด้วยว่าทำไมพ่อถึงทำประเทศพังขนาดนี้ คำถามนี้ฮุนเซนคงตอบไม่ได้หรอกครับ เพราะคำตอบมันอยู่ที่ความโลภของตัวเขาเอง จากเหตุการณ์นี้ ไทยเราได้เครดิตไปเต็มๆครับ เราพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าเราเป็นพี่ใหญ่ที่พึ่งพาได้ มีความสัมพันธ์ที่ดีกับชาติเจริญแล้วอย่างเกาหลี อนาคตสดใสครับ ทุนเกาหลีที่ถอนจากกัมพูชาก็จะไหลมาเข้าไทยแทน คนไทยเตรียมตัวเฮกันได้เลยครับ ปรากฏการณ์นี้สะท้อนว่าไทยคือพันธมิตรที่แท้จริงของโลกเสรีครับ การที่เกาหลีเลือกข้างเราไม่ใช่แค่เพราะเกลียดกัมพูชา แต่เพราะเขาเชื่อมั่นในมาตรฐานของไทย ว่าเราเป็นประเทศที่มีอารยธรรม มีกฎหมาย และดูแลพลเมืองของเขาได้ การจับมือกันครั้งนี้จะยกระดับความสัมพันธ์ไทยเกาหลีไปอีกขั้น ทั้งเรื่องการท่องเที่ยว การลงทุน และความมั่นคง ส่วนกัมพูชาก็ต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวในมุมมืดต่อไปครับ สุดท้ายนี้ขอบคุณพันธมิตรเกาหลีใต้ที่เข้าใจหัวอกคนไทย และขอบคุณคนไทยทุกคนที่สามัคคีกัน วิกฤตครั้งนี้ทำให้เรารู้ว่า มิตรแท้หน้าตาเป็นยังไง ขอบคุณครับ สรุป 4 ประเด็นสำคัญครับ 1. แท็กทีมถล่ม ไทยและเกาหลีจับมือกันแน่นจากความแค้นร่วมสแกมเมอร์ 2. กวาดล้างผีน้อย 37 องค์กรเกาหลี จี้รัฐบาลส่งกลับแรงงานกัมพูชา ตัดท่อน้ำเลี้ยงเศรษฐกิจ 3. ฆ่าตัวตาย IO กัมพูชาด่าสื่อเกาหลี ปลุกกระแสชาตินิยมให้คนเกาหลีเกลียดกัมพูชายิ่งขึ้น 4. หายนะสองเด้ง กัมพูชาโดนไทยทุบทางทหาร และโดนเกาหลีทุบทางเศรษฐกิจ จบเหแน่นอนครับ ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม ส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหา แอดมาที่ Line @KimPropertyLife ใครมาจากคลิปนี้ แคปหน้าจอตอนนี้ให้แอดมิน แล้วขอส่วนลดพิเศษได้เลย สุดท้ายนี้ขอจากไปด้วยคำว่า ถือได้นานกว่าก็รวยก่อน สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้างคอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่าข้อได้เหมาะคน 4 ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิตสร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อ2นะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ3นะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ @kimpropertylife นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ